กราบทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าจะเป็นทางใกล้ทางไกล ลาวไทยและกะต่างประเทศพี่น้อง มาพบมาพ้อกับบ่าวลด ชาแนลอีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้กะบ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะเป็นวันวิฆพบูชาบ่พี่น้อง วันพระเนาะ คันเว้าแบบง่ายๆ คือวันพระเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดจะมาแถวๆ ตลาดพลู หรือว่าวัดหยังก็ วัดนาคปก วัดปากน้ำซี้พี่น้องเนาะ เขาเอิ้นว่าหยังก็เตรียมตัวให้ดีเนาะ เพราะว่าเตรียมตัวเตรียมใจในการเดินทางมาเส้นนี้พี่น้องเนาะ เพราะว่าหยัง เพราะว่ารถนี่ติดยาวเหยียดเลยพี่น้องเนาะ ผู้ใดที่จะมาทำบุญหรือว่ามาเส้นนี้เนาะ หรือว่าหลงเข้ามาซี้พี่น้องเนาะ ถ้าเป็นวันพระเนาะ เตรียมตัวให้ดีพี่น้อง ติดยาวเหยียดเลยพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง บ่าวลดถ่ายให้เห็นเลยว่าความรถติดยาวส่ำใดพี่น้อง พี่น้องเบิ่งในคลิปเลยพี่น้องเนาะ เบิ่งตามบ่าวลดเลยพี่น้อง ว่าความยาวเนาะ ความติดยาวส่ำใดพี่น้องเนาะ กะอันนี้ ถ้าไปเลี้ยวขวาไปนี่ก็ติดยาวเลยพี่น้อง ต่อพอรถเพิ่นมาทำบุญเนาะ ที่วัดนาคปกเนาะ หรือว่าวัดปากน้ำ เบิ่งติล่ะพี่น้อง ความที่ว่ารถหลายเนาะ แล้วก็รถติดเนาะ เดี๋ยวชมไปพร้อมๆ กับบ่าวลดเลยพี่น้องว่า ความยาวเหยียดตรงเนี้ย รถติดจังซี้นะ ติดฮอดไสพี่น้อง ตามบ่าวลดมาเลยพี่น้อง มาพี่น้อง มาชมกันต่อว่า ความยาวเหยียดรถติดขนาดนี้พี่น้องเนาะ ว่าจะยาวไปฮอดไสพี่น้องเนาะ หรือว่าไปไกลส่ำใดพี่น้องเนาะ ก็คืออยากมาบอกว่าอยากให้ทุกคนวางแผนการเดินทางเนาะ ถ้าจะเข้ามาเส้นนี้กะทำใจเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ารถติดยาวขนาดนี้พี่น้องนะ ก็เกือบ คิดว่าบ่าวลดว่าเกือบฮอด เกือบฮอดนะ สามแยกบางยี่เรือเนาะ หรือว่า สน. เนาะพี่น้อง ดับเพลิงนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวชมกันไปเรื่อยๆ พี่น้องเนาะ ว่าบรรยากาศก็จะประมาณนี้เลย ถ้าเป็นวันพระเนาะ หรือว่าวันธรรมดาก็ติดบางมื้อพี่น้องเนาะ ข้างหน้าเนาะ ข้างหน้าซ้ายมือ อันนี้เป็นปั๊มเก่าเด้อพี่น้อง ปั๊มแก๊สเก่าเนาะ ข้างหน้าซ้ายมือเนาะ ก็จะเป็นเขตธนบุรีเนาะ หรือว่าสำนักงานเขตธนบุรีจั่งซี้พี่น้อง ก็เวลาแจ้งเกิดลูกหลานหรือว่าเด็กน้อยเกิดใหม่พี่น้อง ต้องมาแจ้งอยู่นี่พี่น้อง ซ้ายมือ มาฮอดนี้บ่าวลดก็จะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้พี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปพี่น้อง